สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของผู้ติดตามหรือว่า follower ของ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเป็นเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะผมเมื่อได้เข้าสู่เว็บไซต์ KM-SOCIAL ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel เป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ อะไรจะเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมกดลงชื่อใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนมาในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะ ตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะอันเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook เพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะครับเอาตรงนี้ได้เลยนะเอาเพจกับโปรไฟล์นี้นะเอาบริการเลือกบริการที่เพื่อนๆสนใจถูกใจได้เลยนะผมในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนอยากเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะเป็นโปรไฟล์นี้นะผู้ติดตามอยู่ที่145 คนนะผม copy ลิงก์ตรงนี้มานะผม แล้วกดวางลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะอาศัยจำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100ผู้ติดตามแล้วกันนะ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอนะเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนตรงนี้เป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมตรงกลางเป็นรายละเอียดต่างๆนะผมด้านล่างตรงนี้ก็เป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ อันในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี3ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code TrueMoney Wallet Cryptocurrency นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดเติมเงินได้เลย พอขึ้น QR code อย่างเงี้ยเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลย สแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนก็จะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตัวไปได้เลย หรือเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมขวาบนก็ได้นะ เป็นปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปเป็น QR code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเนาะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับเราเลย ในส่วนของซีรีส์หนังจีนนะผมเพื่อนใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ500 บาทเราก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมมีซีรีส์เพื่อนเลือกมากถึง 400 เรื่องกันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะ ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของ ยอด ผู้ติดตามที่ผมเพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วเราขอเช็คดูกันนะตอนนี้ 145 คนนะลองกด refresh ดูเลยแล้วกันนะ เอาเรียบร้อยแล้วผมเพิ่มเป็น 248 คนเลยทีเดียวนะแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมก็พูดไม่ถึง 5 นาทีเลยนะผมยอดfollower ผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมสุดยอดมากๆเลยนะผมเว็บไซต์ KM-SOCIAL นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะผมไม่ว่าอยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ